วันนี้เวลา 20:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าส่วนราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินในพระปรมาภิไธยซึ่งมีที่ตั้งในกรุงเทพมหานครและในส่วนภูมิภาคเพื่อใช้ประโยชน์เป็นสถานที่ทำงานสถานที่ศึกษาและเพื่อเป็นประโยชน์ของทางราชการตลอดไปดังนี้ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ 14 ไร่ 1 งาน 72.70 ตารางวาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและโฉนดที่ดินเนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน 92.3 ตารางวาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นายณัฐพล ทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน 65.70 ตารางวาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชวินิตและโฉนดที่ดินเนื้อที่ 6 ไร่ 3 งาน 22 ตารางวาเขตดุสิตกรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนราชวินิตมัธยม พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ 1,059 ไร่ 1 งาน 36.70 ตารางวาตั้งอยู่ในจังหวัดปทุมธานีและเนื้อที่ 493 ไร่ 1 งาน 63 ตารางวาตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรีเพื่อประโยชน์ในทางราชการของกองทัพบก พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ 185 ไร่ 1 งาน 85.20 ตารางวาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรี พลตำรวจโทวิชิตปักษาผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ 275 ไร่ 3 งาน 57.2 ตารางวาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพื่อใช้เป็นสถานที่ทำงานของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระราม 6 พระราชนิเวศมฤคทายวันจังหวัดเพชรบุรีเพิ่มเติมจากที่ได้พระราชทานเมื่อปี 2560 พลตรีประยุทธ์อุ่นอบผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ 173 ไร่ 40.80 ตารางวาอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีเพื่อประโยชน์ในทางราชการของมณฑลทหารบกที่ 15 พระรามราชนิเวศวังบ้านปืนจังหวัดเพชรบุรีเพิ่มเติมจากที่ได้พระราชทานเมื่อปี 2560 นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ 25 ไร่ 84 ตารางวา บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เพื่อประโยชน์ในทางราชการของจังหวัดเพชรบุรี รองศาสตราจารย์ชุติการศรีวิบูลย์รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโฉนดที่ดิน เนื้อที่ 60 ไร่ 1 งาน 80 ตารางวา เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร เพื่อใช้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา รองศาสตราจารย์ศิโรจน์ ผลพันทิน อธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโฉนดที่ดินเนื้อที่ 37 ไร่ 1 งาน 10 ตารางวา เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร เพื่อใช้เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต เวลา 20:45 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ภิรมย์ กมลรัตนกุล นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญานิติศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลา 20:52 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพ นายกสภามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิทยาการสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว